สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random ในหัวข้อ มีคนอยากจะง้อ อยากจะขอโทษคุณ คนคนนี้เขาเป็นใครกัน เป็นคนที่อยู่ในใจของคุณ เป็นคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในตอนนี้ไหม เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงแบบรวม คำทำนายอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ แล้วก็คำทำนายอาจจะมีสลับสับฝังกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและก็ เขานะคะ ให้เพื่อนๆรับฟังเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกลับไป ถ้ารับฟังแล้วไม่สบายใจไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเป็นค่าครูให้แม่หมอสามารถกด Super Thanks หรือกดคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคนคนนี้ก็เป็นใครกัน ที่เขาอยากจะง้ออยากขอโทษคุณ เขาเป็นใครกัน เป็นคนที่อยู่ในใจของคุณไหมนะคะ ไพ่เจ็ดดาบ พลังงานของคนคนนี้เขาเป็นคนที่ เขามีความลับต่อคุณ โกหกคุณเอาเปรียบคุณ พูดไม่จริง พูดไม่หมด เขาเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาไม่ได้มาจริงใจกับคุณ นะคะ คุณอาจจะรู้นะคะว่าเขามีความลับต่อคุณ เขาไม่ซื่อสัตย์ต่อคุณ จึงทำให้คุณกับเขาต้อง มีปัญหาประเด็นการเดินมุกอ่อนออกจากกันและกันไปนะคะ คนคนนี้ก็อาจจะอยู่ในธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ หกดาบ เป็นคนที่คุณกับเขาเคยไปเที่ยวด้วยกัน หรือบางคนพลังงานนี้คุณกับเขาเคยอยู่กันเป็นครอบครัวแล้ว ตอนที่คุณกับเขายังไม่มีปัญหาประเด็นกัน คุณกับเขารักกันมากนะคะ ไปไหนก็ไปด้วยกันไปเที่ยวกัน บางคนคุณกับเขาเคยไปเที่ยวทะเลด้วยกัน เขาอยากจะหันหัวเรือ กลับเข้ามาง้อคุณขอโทษคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องไหนก็ตามที่เขาเคยทำผิดกับคุณ เคยโกหกคุณ เคยมีความลับต่อคุณ เขาอยากจะกลับเข้ามาขอโทษ ราชาถือถ้วย เห็นไหมราชาถือถ้วยสำหรับนี้ก็ไพ่แห่งการเดินทาง นะคะ ดูเขานั่งอยู่บนบัลลังก์แล้วก็อยู่กลางทะเล ทะเลแล้วก็มีคลื่น แล้วก็มีเรือแล้วก็มีปลาอยู่นะคะ ที่เขาอยากจะมาง้อมาขอโทษคุณเพราะอะไร เพราะว่าเขารักคุณ นะคะ เห็นไหมเขาถือถ้วยมา เขาคิดเอาไว้นะคะว่าการกลับมาง้อคุณมาขอโทษคุณในครั้งนี้ เขาจะไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ถึงแม้ว่าทางที่เขาเดินมา จะมีอุปสรรคและปัญหา มีคลื่นทะเลเยอะแยะมากมายก็ตามนะคะ คลื่นทะเลนี้สามารถทำให้บัลลังก์ของเขาล้มได้นะคะ แต่เขาไม่กลัวเห็นไหม เขานั่งอยู่บนบัลลังก์อยู่กลางทะเลเพื่อที่จะเข้ามาง้อมาขอโทษคุณ ดูหน้าของเขายิ้มเห็นไหมนะคะ ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น เขาจะกลับมาง้อมาขอโทษคุณนะคะ บางคนคนคนนี้ของคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะ ในตอนที่คุณกับเขายังไม่มีปัญหาประเด็นกัน คุณกับเขารักกันเห็นไหมนะคะ ตอนนี้คนคนนี้เขาเป็นคนที่ใจดี แต่เขาอาจจะเป็นหลงผิด ทำผิดพลาดก็ได้นะ เขาอาจจะไปเผลอตัวผิดพลาด แอบมีความลับต่อคุณ แอบทำอะไรลับหลังคุณนะคะ ตอนนี้พลังงานของเขาคือเขาสำนึกผิด เขาคิดได้แล้ว จึงทำให้เขาอยากจะมาง้อ อยากจะมาขอโทษคุณนะคะ คนคนนี้ก็อาจจะเกิดในธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คนที่อยากจะเข้ามาง้อ อยากจะเข้ามาขอโทษคุณ จากคนที่ไม่เคยคิดจริงใจกับคุณ ตอนนี้พลังงานของเขาคือ เขาจริงใจกับคุณ เขาอยากจะเข้ามาง้อ มาขอโทษคุณ มาบอกให้คุณรู้ว่า เขาเข้ามาในครั้งนี้เข้ามาจริงใจกับคุณ เขาอยากจะเข้ามาเป็นคนรักคนสุดท้ายของคุณนะคะ คนคนนี้เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือผู้หญิงผู้ชายที่เป็นคู่ของเขานะคะ ไม่ว่าเขาจะมีความลับต่อคุณ ไม่ว่าเขาจะไปมีคนอื่น หรือทำอะไรลับหลังคุณก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นน่ะ ตอนนี้เขารู้สึกผิด เขาคิดได้ เขาอยากจะกลับมาง้อมาขอโทษคุณ กลับมาเป็นคนรักคนสุดท้ายของคุณ เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นคู่ของเขา เห็นไหม คุณกับเขาอะนั่งอยู่ข้างๆกัน ตรงหน้าของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณนี่แหละคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่จะเข้ามาเป็นคนรักคนสุดท้ายของเขา ไม่มีใครดี ไม่มีใครเหมาะสมเท่าคุณแล้วนะคะ The Star โอ้ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ ดูดี รูปร่างหน้าตาดี ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวย เป็นผู้ชายก็หล่อนะคะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ จึงมีคนเข้าหาเขา อยากจะเสนอตัวเสนอใจให้กับเขานะคะ แต่ในตอนนี้พลังงานของเขาคือ เขามีคุณอยู่ในหัวใจของเขาเพียงคนเดียว คุณเหมือนดาวดวงนี้นะคะ เห็นไหม ดวงอย่างใหญ่ คุณยังเป็นดาวประดับอยู่ในหัวใจของเขาตลอด ตอนนี้เขาเฝ้าส่องเฝ้ามองคุณนะเห็นไหม เขาก็เหมือนเจ้านกตัวนี้นะคะ เขาเฝ้าส่องเฝ้ามองคุณอยู่ตลอดเวลา อยากจะรู้เรื่องราวของคุณไปทุกๆเรื่องนะคะ 8ถ้วย มีคนอยากมาง้ออยากขอโทษคุณ เขาเป็นใครกัน เป็นคนที่คุณกับเขาอะเดินหันหลังให้กันแล้ว เดินมุฟออนออกจากกันและกันไปแล้วนะคะ บางคนคุณกับเขาเดินมุฟออนออกจากกันและกันไปทั้งๆที่ยังรักกันอยู่ คุณก็รักเขา เขาก็รักคุณเห็นไหม เดอะมูนดวงนี้มีแต่ความเศร้านะคะ ตอนนี้พลังงานของคุณกับเขาก็ยังมีการห่วงหาอะไรอาวรณ์กันอยู่ คิดถึงกัน คุณก็คิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณนะคะ เนี่ยตอนนี้แหละพลังงานของเขา เขาอยากจะกลับมาง้อ อยากจะกลับมาขอโทษคุณนะคะ The Lover โอ้ เพราะอะไรที่เขาถึงอยากจะมาง้ออยากจะมาขอโทษคุณ เพราะว่าเขารักคุณ เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือความสุขของเขา คุณนี่แหละคือผู้หญิงและผู้ชายที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจัดสรรให้ได้พบได้เจอกับเขา ให้คุณกับเขาได้มารักกัน บางคนในอดีตที่ผ่านมาคุณกับเขาเคยลงเรือลำเดียวกันแล้วเห็นไหม อยู่กันเป็นครอบครัว แล้วก็มีความรักที่โรแมนติกให้แก่กันและกัน ในวันที่คุณกับเขายังไม่มีปัญหาประเด็นกัน คุณกับเขารักกันมากนะคะ ทั้งรักทั้งหลง มีความคลั่งไคล้หลงใหลเสน่หาราคะต่อกันสุดๆ เขาก็รักคุณ คุณก็รักเขานะคะ แต่อยู่มาวันหนึ่งความรักของคุณกับเขามีการหักเหเปลี่ยนไป คนของคุณเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ ก็มีคนเข้าหาเขา ก็อาจจะเปิดตัวไปมีคนอื่น จึงทำให้ความรักของคุณกับเขาต้องจบกันไป เดินมุกมอนออกจากกันและกันไปนะคะ พลังงานของคนคนนี้เขาคิดได้แล้ว เขาอยากจะกลับมาง้อมาขอโทษคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยทำผิดพลาดไป เขาอยากจะมาขอโทษ เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือความรักความอบอุ่นในหัวใจของเขา คุณคือเดอะซัน เขาไม่เคยพบไม่เคยเจอความรักแบบนี้มาก่อน คุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ทำให้เขามีความสุขที่สุดนะคะ บางคนคุณกับเขาเคยมี18บวกด้วยกันแล้วนะคะ ตอนนี้คนคนนี้เขาคิดว่าคุณนี่แหละทำให้เขามีความสุขที่สุด เขาจึงอยากจะกลับมามีความสุขกับคุณเหมือนเดิม เขาไม่เคยลืมวันนั้น เขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา เขาอยากจะกลับเข้ามาโผกอดคุณ อยากจะมาปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ หรือบางคนถ้าคุณกับเขายังไม่เคยมี18บวกด้วยกัน ยังเป็นแฟนกันอยู่ ยังพูดคุยกันศึกษาดูใจกันอยู่ แต่ความรักของคุณกับเขาต้องจบกันไปพังกันไปนะคะ คนคนนี้เขาคิดถึงคุณมากนะ ในวันที่คุณอยู่ในชีวิตของเขาการพูดการเจรจาของคุณกับเขาคุณทำให้เขามีความสุข ทำให้เขามีความสบายใจ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณแล้วก็จินตนาการกับคุณไปไกลถึงการที่อยากจะมาสบตาคุณ อยากจะโผกอดคุณ อยากจะมากอดรัดฟัดเหวี่ยงคุณ อยากจะมาบอกให้คุณรู้ว่าในตอนนี้เขารักคุณนะ เขาขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะไม่ไปไหนแล้วนะคะ เมื่อคนคนนี้เขากลับมาเขาจะคลั่งรักคุณสุดๆ เห็นไหมไฟนะคะ ไฟนี้ก็คือความคลั่งรัก เขาคิดว่าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่เป็นความรักที่อุดมสมบูรณ์ของเขา ในวันที่คุณเข้ามาในชีวิตของเขาคุณมอบแต่พลังงานดีๆให้กับเขา คุณเข้ามาทำให้เขามีความสุข เขารักคุณ เขาจะกลับมาง้อมาขอโทษคุณนะคะ The Hermit บางคนคนที่จะเข้ามาง้อมาขอโทษคุณ เขาเป็นคนที่แบบ ถ้าหากในอดีตที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่เอาแต่ใจหัวดื้อ มีความลับต่อคุณเอาเปรียบคุณนะคะ ตอนนี้พลังงานของเขาอ่ะ คือเขาเติบโตเลยนะ คะไพ่ The Hierophant แล้วก็ไพ่ The Hermit ไพ่พระขึ้นมาทั้งสองใบนะคะ คือพลังงานของเขาเติบโต สภาวะจิตวิญญาณของเขาเติบโตเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ คะ ก็เป็นราชาถือถ้วยแล้วก็เป็น The Hermit เห็นไหม นะคะ ตอนนี้พลังงานของเขาเขาอยากจะเข้ามาง้อมาขอโทษคุณ นะคะ ตอนนี้เขาส่องคุณอยู่นะเห็นไหม เขาส่องถือตะเกียงส่องคุณอยู่ ยิ่งส่องยิ่งมองคุณแล้วเห็นคุณมีเสน่ห์เห็นไหม คุณมีเสน่ห์คุณมีแรงดึงดูดต่อเขานะคะ จึงทำให้เขาอยากจะ หันหัวเรือกลับเข้ามาในชีวิตของคุณมาง้อมาขอโทษคุณนะคะ เป็นคนที่เขาเคยทำให้ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้จบไปพังไป ด้วยมือของเขาเองนะคะ ตอนนี้เขาสำนึกผิดเขารู้สึกผิด จึงทำให้เขาอยากจะมาขอโทษ ขอโอกาสคุณนะคะ สี่ถ้วย โอ้ ตอนนี้พลังงานของเขาคือเขาอยากจะมาง้อคุณมาขอโทษคุณเห็นไหมนะคะ บางคนตอนนี้คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่แบบ คุณไม่ได้สนเขาเลยนะเห็นไหม ดูคุณนั่งอยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็กอดอกเอาไว้นะคะ แล้วคุณก็คิดว่าการกลับมาง้อขอโอกาสของเขาในครั้งนี้ คุณจะให้เขารู้สึกว่า คุณก็เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีค่าเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเขาอ่ะ จะทำอะไรคุณก็ได้ จะทำร้ายหัวใจคุณแบบไหนก็ได้ นะคะ คุณจึงไม่ยอมให้อภัยเขาง่ายๆ แต่ภายในใจของคุณคุณก็ยังรักเขาอยู่นะ คะ คุณรักเขารอคอยให้เขามาง้อ คนคนนี้เขาจะกลับมาง้อมาขอโทษคุณอย่างแน่นอน เห็นไหมเขาถือถ้วยถ้วยใบนี้ก็มีแครอทอยู่ด้วยนะคะ เขาอยากจะมาบอกให้คุณรู้ด้วยว่าในตอนนี้ เขารักคุณ ในหัวใจของเขาก็มีเพียงคุณนะคะ หรือบางคนในตอนนี้คุณน่ะมาหยุดอยู่กับตัวเอง แล้วก็มีคนเข้าหาคุณแล้วนะ มีคนมาจีบคุณ เพราะว่าคุณมีเสน่ห์ มีคนเข้าหา มีคนมาจีบคุณแล้ว นะคะ แต่บางคนก็แบบ ถึงแม้ว่าจะมีคนมาจีบคุณ แต่ภายในหัวใจคุณก็ยังรักเขาอยู่ มีเขาอยู่ เราคอยเขากลับมาง้อนะคะ หรือบางคนก็อาจจะไปเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆแล้วก็เป็นไปได้นะคะ 9 เหรียญ พลังงานของคนคนนี้ที่เขาอยากง้ออยากขอโทษคุณ ในใจของเขาก็อยากจะมาดูแลคุณ อยากจะมา support คุณ อยากจะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขสบายนะคะ เห็นไหม เงินอยู่ล้อมรอบตัวคุณ ก็คิดว่าเมื่อเขากลับมาในครั้งนี้ เขาจะเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณ นะคะ เขาจะเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณ เขาจะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขสบายนะคะ บางคนถ้าคุณอยากจะเลี้ยงนกสวยๆ เขาก็จะซื้อนกให้คุณเลี้ยงนะคะ อัศวินถือถ้วย พลังงานของเขาอยากจะมาง้ออยากจะมาขอโทษคุณใจจะขาด คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนทางไกลเห็นไหม เขากำลังควบม้า เดินข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขา มาง้อมาขอโทษคุณนะคะ บอกได้เลยว่าการกลับมาของเขาในครั้งนี้ พลังงานของเขาคือ เขาจะเป็นคนที่จิตใจดี เข้ามาด้วยความรักคุณหมดหัวใจ เขาจะเข้ามามีความรักที่เป็นกัลยาณมิตรกับคุณนะคะ สามเหรียญ คนที่อยากง้ออยากขอโทษคุณ ตอนนี้พลังงานของเขาเขาอยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณสุดๆ เขาคิดว่าเมื่อเขากลับมาง้อมาขอโทษคุณได้ในครั้งนี้ เขาจะมาพูดมาคุยกับคุณในเรื่องการสร้างอนาคตไปด้วยกัน การซื้อบ้านร่วมกัน การอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวก็เป็นไปได้นะคะ ราชินีถือถ้วย โอ้ เห็นไหม ราชาถือถ้วย ราชินีถือถ้วย ความเป็นคู่ของคุณขึ้นมานะคะ คนที่อยากจะเข้ามาง้อมาขอโทษคุณ เขาคิดว่าคุณนี่แหละ คือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นคู่ของเขานะคะ ในวันที่คุณกับเขาจบกันไปเงียบกันไป ทำให้เขารู้นะคะว่าไม่มีใครดีเท่าคุณแล้ว คุณนี่แหละดีที่สุด คุณนี่แหละดีที่หนึ่ง เหมาะสมที่จะมาเป็นคู่ของเขา เหมาะสมที่จะมาเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน เป็นพ่อบ้านพ่อศรีเรือนให้กับเขานะคะ เขาจะอยู่เคียงข้างคุณ จะไม่ไปไหนแล้ว จะเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณอย่างดีนะคะ เจ็ดเหรียญ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ขยัน เห็นไหม เขาทำงานเก็บเงินนะตอนนี้นะคะ เขาอยากจะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงิน และเขาจะเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณ มาให้เงินคุณใช้ เห็นไหมนะคะ เมื่อเขากลับมาในครั้งนี้นะ เงินจะอยู่ล้อมรอบตัวของคุณ คุณจะมีชีวิตที่มีความสุขสบาย เพราะคนคนนี้เขาวางแผนเอาไว้หมดแล้วนะคะ ว่าการกลับมาง้อขอโอกาสคุณในครั้งนี้ ขอโทษคุณในครั้งนี้ เขาจะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขสบายอย่างแน่นอน และเขาจะเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณอย่างใจจดใจจ่อ เขาจะไม่มีความลับต่อคุณแล้วนะคะ แปดดาบ เป็นคนที่จะเข้ามาง้อ เข้ามาขอโทษคุณ เป็นคนที่ในวันที่คุณกับเขาอยู่ในชีวิตของกันและกัน คนคนนี้เขามีความลับต่อคุณ เขาทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนั้นมีความอึดอัด ความสัมพันธ์มืดแปดด้าน ความสัมพันธ์ที่ไม่มีทางออก ไม่มีทางแก้ จึงทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาต้องจบกันไป เดินมุฟออนออกจากกันและกันไปนะคะ ตอนนี้พลังงานความคิดของเขาอ่ะ เขาอยากจะกลับมาหยุดอยู่ที่คุณนะคะ เห็นไหม เขาคิดว่าเมื่อเขากลับมาง้อขอโทษคุณในครั้งนี้ได้ คุณให้อภัยเขาอ่ะ เขาจะกลับมาหยุดอยู่ที่คุณ มีความรักที่มั่นคงกับคุณ เขาจะมาขอคุณแต่งงาน ซื้อบ้านอยู่กับคุณอย่างมีความมั่นคงนะคะ คนคนนี้ก็อาจจะเกิดในธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันพุธ 1เหรียญ โอ้ เห็นไหม คนคนนี้เขาตั้งใจทำงานหาเงินเก็บเงิน ในอนาคตถ้าคนคนนี้เขากลับมาง้อมาขอโทษคุณ เขาจะเป็นคนที่มีเงิน เขาจะมีความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะคะ เห็นไหมเขาถือเหรียญใหญ่มานะคะ คนคนนี้เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือผู้หญิงและผู้ชายที่ เป็นคู่ของเขาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลส่งมาเป็นของขวัญ ให้กับเขา คุณคือผู้หญิงและผู้ชายที่มีค่าสำหรับเขาที่สุดในตอนนี้เขารู้แล้วนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะ เป็นคนที่แบบ ไม่สนใจคุณมองไม่เห็นความสำคัญในตัวของคุณ ตอนนี้เขาเห็นแล้วเขารู้ทั้งหมดแล้ว จึงทำให้เขาอยากจะมาง้ออยากจะมาขอโทษคุณ การกลับมาของเขาในครั้งนี้คือ เขาอาจจะนำเงินก้อนนี้มาขอโทษคุณก็ได้นะ หรือเขาอาจจะ นำสินสอดทองมั่นมาขอคุณแต่งงานก็เป็นไปได้เห็นไหม ซุ้มประตูการแต่งงานนะคะ เขาจะเข้ามาเปย์จะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขสบายนะคะ โอ้10ดาบ บางคน คนที่อยากจะมาง้ออยากจะมาขอโทษคุณในครั้งนี้ เป็นคนที่เคยทำให้คุณเสียใจอย่างหนัก ทำให้คุณเสียใจแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะ เขาทำร้ายหัวใจคุณแบบครั้งแล้วครั้งเล่า คุณให้อภัยเขาครั้งแล้วครั้งเล่า นะคะ แต่ตอนนี้คุณกับเขาจบกันไปแล้วพังกันไปแล้ว ในวันที่คุณกับเขาจบกันไปนิ่งเงียบกันไป เขาไม่ได้มีความสุขนะคะ10ดาบนี่ก็คือความทุกข์นะคะ ความทุกข์ที่เขาได้เคยพบเจอทำให้เขาเป็นคนที่ตื่นรู้ทำให้เขาคิดได้นะคะ ว่าคุณนี่แหละ คือคู่ของเขา คุณนี่แหละคือคนรักที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลส่งมาเป็นของขวัญให้กับเขา แต่วันนั้นเขามองไม่เห็นความดีของคุณ เขาเสียใจตอนนี้เขามองเห็นแล้วเขาอยากจะมาง้ออยากจะมาขอโทษคุณนะคะ โอ้8เหรียญเห็นไหม7เหรียญ8เหรียญ9เหรียญ ขึ้นมาติดๆกันเลยนะคะ ตอนนี้พลังงานของเขาเขาก็มาคอมเมนต์ทำงานหาเงินเก็บเงินเขาคิดว่าเมื่อเขากลับมาง้อมาขอโทษคุณในครั้งนี้เขาจะเข้ามาทำให้ความรักในครั้งนี้เป็นรูปเป็นร่างเป็นความรักที่มีความมั่นคง เป็นความรักที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขกายสบายใจนะคะ เห็นไหมดูหน้าของเขาเขาน่ารักนะคะตั้งใจทำงานแล้วก็ในหัวใจของเขาเขาคิดถึงคุณด้วยนะคะ คิดว่าถ้าเขากลับมาเขาจะต้องทำให้คุณสุขสบายให้ได้นะคะ โอ้คิดถึงคุณมากตอนนี้อยากจะมาเริ่มต้น นะคะ ตอนนี้อยากจะมาเริ่มต้นกับคุณ ส่องมองคุณอยู่ในพื้นที่ของเขาส่องมองคุณอยู่เงียบๆอยากจะมาง้ออยากจะมาขอโทษใจจะขาดอยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณ อยากจะมาบอกให้คุณรู้ด้วยว่าในหัวใจของเขาในตอนนี้เขามีเพียงคุณนะเขาไม่ได้มีใครแล้ว คุณอยู่ในหัวใจของเขาเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะคนคนนี้ก็อาจจะอยู่ในธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ Wheel of Fortune โอ้ เห็นไหม คนคนนี้เขาคิดอยู่ตลอดเวลานะคะว่าเขาจะกลับมาในชีวิตของคุณมาง้อมาขอโทษคุณอย่างแน่นอนไพ่แห่งการวนเวียนกลับมาแล้วนะคะ เห็นไหมคุณกับเขานะคะ จะได้กลับมาเคลียร์ใจกัน จะได้มาพูดคุยกันเรื่องเก่าๆเรื่องอดีตที่คุณกับเขามีปัญหาคาราคาซังกัน เรื่องราวใดบ้างที่คุณไม่เข้าใจเขา เรื่องราวใดบ้างที่เขาไม่เข้าใจคุณ คุณกับเขาอ่ะ จะได้หันหน้า มาเคลียร์ใจกันสบตากันพูดคุยกัน แก้ไขปัญหาไปด้วยกัน ปรับความเข้าใจกัน เปิดหนังสือเห็นไหมคุณก็เปิดหนังสือเขาก็เปิดหนังสือ ทบทวนเรื่องเก่าๆ สิ่งเก่าๆที่เขาเคยทำผิดพลาดไป ที่คุณ เคยทำผิดพลาดไปทุกสิ่งทุกอย่างคุณกับเขาจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันอย่างแน่นอน เขาจะมาง้อมาขอโทษคุณ ขอให้คุณให้อภัยเขานะคะ โอ้ เห็นไหมไพ่แห่งการเริ่มต้นมาแล้วนะคะ 1เหรียญแล้วก็1ไม้เท้าขึ้นมาตรงกันเลยนะคะ คนนี้เขาจะกลับมาง้อมาขอโทษคุณกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณ The Sun เกิดขึ้นเห็นไหม ถ้าหากในอดีตเขาไม่มีความชัดเจนให้กับคุณ เขาจะกลับเข้ามาให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ 6ไม้เท้า ในอนาคตคนคนนี้เขาจะมีความสำเร็จในเรื่องของการงาน มีความสำเร็จในเรื่องของการเงิน1เหรียญ นะคะ เขาจะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขสบายอย่างแน่นอนนะคะ เขาจะเข้ามาเปย์คุณด้วยเห็นไหม7ถ้วยนะคะ เขาจะเข้ามาเปย์มาดูแลเอาใจใส่คุณ คุณอยากจะได้อะไร เขาจะซื้อให้คุณนะคะ ราชาถือเหรียญ คนที่อยากจะมาง้ออยากจะมาขอโทษคุณ อาจจะเป็นคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณนะคะ บางคนก็จะเป็นคนอายุน้อยนะ บางคนก็อายุน้อย บางคนก็อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ที่เขาอยากจะมาง้ออยากจะมาขอโทษคุณนะคะ เขาจะมีความสำเร็จในเรื่องของการงาน มีความสำเร็จในเรื่องการเงิน เขาจะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขสบายนะคะ กลับมาในครั้งนี้นะ เขาจะเข้ามารักคุณเห็นไหม ดูบนศีรษะของเขามีดอกกุหลาบสีแดงนะคะ เขาจะเข้ามารักมาหลงคุณ คุณอยากจะได้อะไร เขายอมคุณทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ ไม่แน่นะ เมื่อการกลับมาของเขาในครั้งนี้ก็อาจจะ มาขอคุณแต่งงาน แล้วก็ซื้อบ้านอยู่กับคุณอย่างมีความมั่นคงก็เป็นไปได้นะคะ บอกได้เลยว่าการกลับมาของเขาในครั้งนี้คุณจะมีความสุขสบายมากๆ เขาจะเข้ามายอมคุณทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ และเขาจะเข้ามาเป็นคนรักที่ดีของคุณนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อความภายในใจจากเขากันนะคะ เรามาดูว่าถ้าเขาอยากจะส่งข้อความภายในใจถึงคุณในตอนนี้ เวลานี้เลย เขาอยากจะบอกคุณว่าอย่างไรนะคะ ขอพี่ไพ่ช่วยสื่อสารความในใจจากเขาคนนี้ถึงคุณหน่อยค่ะ พลังงานความในใจของเขาอยากจะบอกอะไรถึงคุณบ้าง นะคะ เรารักเธอนะ แต่ไม่รู้ว่าเธอจะยังรักเราอยู่หรือเปล่า ความในใจของคนคนนี้เขาอยากจะบอกถึงคุณว่า ตอนนี้เขาอะรักคุณนะ แต่เขาไม่รู้ว่าคุณอะจะยังรักเขาอยู่หรือเปล่า โอ้โหมีแต่รักขึ้นมานะคะเพื่อนๆเห็นไหม เรารักเธอมากนะ และไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้มาก่อน ความในใจของคนคนนี้ก็อยากจะบอกถึงคุณว่า ในตอนนี้เขาอะรักคุณมากนะ และเขาไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้มาก่อนนะคะ เธอคือกำลังใจที่ดีที่สุดของเราโอ้เห็นไหมคนคนนี้ เขาคิดว่าคุณนี่แหละ คือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของเขานะคะ เธอคือแรงบันดาลใจที่ดีที่สุดของเราอู้ไพ่ขึ้นมาใกล้เคียงกันมากนะคะเห็นไหม คนคนนี้เขาอยากจะบอกความในใจถึงคุณว่า คุณคือแรงบันดาลใจที่ดีที่สุดของเขา เขารักคุณนะคะ ยิ่งห่างยิ่งรักยิ่งห่างยิ่งคิดถึงเธอ คนคนนี้เขาอยากจะบอกความในใจถึงคุณว่า ยิ่งคุณกับเขาห่างเหินห่างไกลกัน ยิ่งทำให้เขารักคุณ คิดถึงคุณนะคะ เราขอโทษที่ทำให้เธอเสียใจ พลังงานของเขาอยากจะบอกความในใจถึงคุณว่า เขาขอโทษที่ทำให้คุณเสียใจนะคะ เรายังไม่พร้อมที่จะสูญเสียเธอ อู้ เห็นไหม คนคนนี้ก็อยากจะบอกความในใจถึงคุณว่า เขายังไม่พร้อมที่จะสูญเสียคุณ เพราะเขารักคุณนะคะ เราอ่านข้อความเก่าๆที่เราเคยคุยกันและทำให้เราเข้าใจเธอมากขึ้น โอ้ คนคนนี้เขาชอบเปิดอ่านข้อความเก่าๆที่คุณกับเขาเคยคุยกัน และทำให้เขาเข้าใจคุณมากขึ้นนะคะ เราอาจจะไม่ใช่แฟนที่ดีแต่ทุกวินาทีมีแค่เธอ โอ้ คนคนนี้ก็อยากจะบอกความในใจถึงคุณว่า เขาอาจจะไม่ใช่แฟนที่ดี แต่ทุกวินาทีเขามีแค่คุณนะคะ เรากลัวเธอหายไปจากชีวิตเราจริงๆ อู้ คนคนนี้ก็อยากจะบอกความในใจถึงคุณว่า ตอนนี้เขากลัวคุณหายออกจากชีวิตของเขาไปจริงๆนะคะ เราชอบเวลาที่เธอยิ้มเพราะเธอน่ารักดี โอ้ คนคนนี้เขาชมคุณนะคะ เขาชอบเวลาที่คุณยิ้มเพราะคุณน่ารักดีนะคะ ที่เรานิ่งเราโฟกัสที่ตัวเอง อยากกลับมาเป็นคนรักที่ดีของเธอ อู้ เห็นไหม คนคนนี้เขาอยากจะบอกความในใจถึงคุณว่า ที่เขานิ่ง ที่เขาเงียบ เขาต้องโฟกัสที่ตัวของเขาเอง เขาอยากจะกลับมาเป็นคนรักที่ดีของคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ สวัสดีค่ะ